ว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์
ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศ สมาชิกวุฒิสภา ในวันนี้ จะขออนุญาตเรียนท่านประธานวุฒิสภา ผ่านไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบ กรณีการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ในการ เสนอโครงการปรับปรุงพื้นที่บริเวณตลาดริมน้ำบ้านแพ้ว ที่เกิดเหตุอัคคีภัย ก็ผมเรียนว่าตลาดริมน้ำบ้านแพ้ว ตั้งอยู่ริมคลองชลประทานหมู่ที่1ตำบลบ้านแพ้วอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นตลาดค้าขายเก่าแก่ คู่กับวิถีชีวิตของชาวอำเภอบ้านแพ้วมานับเป็นร้อยปี จนกระทั่งเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 เวลาประมาณ 19.30 น.ได้เกิดเหตุอัคคีภัยขึ้น มีบ้านเรือนและร้านค้า ได้รับความเสียหายรวม 24 ครัวเรือนด้วยกัน หลังจากเกิดเหตุ ก็ได้ ทราบว่าบ้านเรือนและร้านค้าที่เกิดอัคคีภัยในครั้งนี้ รวมทั้งยังมีบ้านเรือนและร้านค้า ที่ไม่ได้รับความเสียหายอีกส่วนหนึ่ง มีการก่อสร้างลุกล้ำเข้าไปในที่ดินของรัฐ ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกรมเจ้าท่าและกรมชลประทาน ในเรื่องของการแก้ไข ทางเทศบาลตำบลบ้านแพ้ว ได้ร่วมกับทางอำเภอบ้านแพ้ว ที่จะแก้ไขในเรื่องนี้ โดยได้ดำเนินการประกอบด้วย 1. ได้ขอให้เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสมุทรสาครสาขาบ้านแพ้ว ได้ทำการรังวัด เพื่อตรวจสอบแนวเขตซึ่งได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว 2. ได้ให้สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ออกแบบก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมน้ำ เพื่อที่จะใช้สัญจรไปมาของพี่น้องประชาชนได้ด้วย ซึ่งสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสมุทรสาครได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว 3. ได้ขอรับงบประมาณสนับสนุนการก่อสร้างจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครซึ่งขณะนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ได้นำเข้าแผนและเตรียมงบประมาณไว้ให้แล้ว18 ล้านบาทเศษ แต่ปรากฏว่าโครงการยังไม่สามารถดำเนินการได้ เนื่องจากยังมีสิ่งก่อสร้างกีดขวางอยู่ในบริเวณดังกล่าว ระยะเวลาตั้งแต่เกิดภัยจนขณะนี้2 ปีเศษแล้ว ราษฎรบางส่วนไม่มีที่อยู่อาศัยบางส่วนไม่มีที่ทำกิน นะครับเพราะฉะนั้นจึงใคร่ที่จะกราบเรียนท่านประธาน ไปยังกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคมและกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้พิจารณาที่จะดำเนินการกับการบุกรุก ล่วงล้ำแนวเขตดังกล่าวเพื่อที่จะให้โครงการนี้สามารถดำเนินการไปได้แก้ปัญหาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยรวมทั้ง คืนตลาดน้ำบ้านแพ้วซึ่งเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านแพ้วให้กลับมาใช้ชีวิตได้ดังเดิมขอขอบพระคุณครับ